อีกมุมหนึ่งครับของ ฟาร์มโชคดีครับ เรามีไร่นาป่าสวนนะครับ แล้วก็มีป่า นะครับที่อุดมสมบูรณ์ นี่ก็จะให้มอง มุม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ช่วงนี้ลุงหนึ่งก็จะลง ฟาร์มโชคดีนะครับ มุมต่างๆ โซนต่างๆ ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ เพราะว่าลุงหนึ่งกำลังเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาเดินดินกอดป่ากอดต้นไม้ครับ คือมาอาบป่านะครับเพื่อนๆ เรียกว่าซึมซับ พลังธรรมชาติครับ พลังธรรมชาติก็คือป่าเนี่ยก็คือช่วยเยียวยากายใจครับ ด้วยพลังธรรมชาตินะครับ มาชาร์จแบต มาปลดปล่อย นะครับ มาปลดปล่อย ปลดปล่อยพลังที่ไม่ดีครับ แล้วก็ซึมซับพลังทางด้านดีนะเพื่อนๆ ไปเห็นมุมกว้างครับ มุมกว้างของป่าไม้ใหญ่ที่เรามีนะครับ ก็อยู่โซนนู้นครับเป็นป่า จามจุรีนะเพื่อนๆ ก็เราก็ได้ประโยชน์จากป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ แล้วก็โซนซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ไร่นาสวนผสมนะเพื่อนๆ มีพืชผักผลไม้นะครับ กินยอดกินดอกกินใบกินผลนะครับ ปลูกเอาไว้สำหรับเพื่อนๆที่มา ตั้งแคมป์นะครับ หรือมาพักโฮมสเตย์หรือจะมาเดินดินกอดป่านะครับ แล้วก็ทำเมนูอาหารต่างๆครับ ก็ให้ดูมุม สามร้อยหกสิบ องศาครับ เราก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายครับ เราสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะเพื่อนๆ ค่ำๆก็มีหิ่งห้อยครับ รอบสระน้ำนี่ครับ แล้วก็บินขึ้นมาข้างบนนี่ครับ หรือใครมานั่งชิลๆกับเก้าอี้ชายหาดโซนไผ่โซนนู้นครับ นั่งอยู่ก็บางทีก็มีผีเสื้อบินมาเป็นกลุ่มๆนะครับ แล้วครับ แล้วก็บางทีก็มีนกครับ นานาพันธุ์บินมา บางทีก็เห็นตัว บางทีก็ได้ยินเสียงร้องก็เขาเรียกว่าเป็น เป็น เสียงธรรมชาตินะ เสียงพลังธรรมชาติครับ ช่วงนี้ลุงหนึ่งก็จะ ถ่ายมุมต่างๆของ พื้นที่ฟาร์มโชคดีครับ ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้นะครับว่าการมาพักผ่อนที่นี่นะครับ มาตั้งแคมป์หรือมาพักโฮมสเตย์หรือจะมาไปกลับนะครับ เรามีเวิร์กช็อป แล้วก็กิจกรรมมากมาย แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็น ธรรมชาติครับ นะครับ ธรรมชาติที่เรามีเองครับ ฟาร์มโชคดีนะ เรามี ไร่นาป่าสวน เรามีโฮมสเตย์ครับ เป็นแหล่งผลิต พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ที่ไร้สารเคมีครับ เพื่อสุขภาพที่ดีครับ เรากำลังสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ในครบวงจรครับเพื่อนๆ ก็คอยติดตามผลงานลุงหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหาร ออนไลน์นะครับ ขายออนไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ ช็อปได้นะครับ ในตะกร้า TikTok Shop หรือจะมาเที่ยวในพื้นที่ก็สามารถมา มาชม มาเที่ยว มาเดิน มาอาบป่า มาสัมผัสธรรมชาติ ใกล้เมืองครับเพื่อนๆ